สวัสดีค่ะ ดิฉันภัทรานิษฐ์ สร้อยสุวรรณ เลขรหัสประจำตัว หนึ่งสามห้าห้าศูนย์สี่แปดสอง วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการจัดการ แข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพริกัตต้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานลีลาศการกุศล และการประมูลนาฬิกา โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกาข้อมือทองคำ สลักอักษรพระปรมาภิไธยย่อพปร และพระมหาพิชัยมงกุฎบนหน้าปัดนาฬิกาจำนวนหนึ่งเรือน นายโกฮา อายุบคาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปากีสถาน ออกเดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตันของสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ ระหว่างการเยือนสหรัฐอเมริการัฐมนตรีต่างประเทศของปากีสถานจะพยายามโน้มน้าวให้สหรัฐอเมริกาแก้ไขข้อขัดแย้งว่าด้วยการขายเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้ปากีสถาน ซึ่งสหรัฐอเมริกาได้ระงับการส่งมอบเครื่องบินดังกล่าวตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื่องจากสงสัยว่าปากีสถานพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ รวมทั้งกระตุ้นให้นักลงทุนอเมริกาลงทุนในเอเชียใต้เพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะ